สวัสดีครับ พบกับ The Deep Dive นะครับ วันนี้เรามีเอกสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเอ่อชื่อที่ฟังดูขลังๆหน่อย เพชรพยาธรครับ ซึ่งในเอกสารเนี่ยมันเชื่อมโยงกับพิธีกรรมไสยเวทที่เอ่อดูทรงพลัง แต่ขณะเดียวกันก็ถูกมองว่าเป็นพลังที่แบบว่า เข้ามารบกวนพิธีอื่นได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือในมุมมองความเชื่อผืนบ้านนะคะ เพชรพยาธรเนี่ยอาจจะถูกจัดเป็นเหมือนพลังงานลึกลับ หรือบางทีก็มองว่าเป็นผีร้ายประเภทหนึ่งที่ต้องมีการจัดการอย่างถูกวิธี ซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็ไปโยงกับเรื่องมานะ หรือพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่เชื่อกันว่ามีอยู่ทั่วไปนะคะ แล้วก็เอ่อบทบาทของหมอธรรมที่เราเห็นในเอกสารก็คือผู้ที่เข้ามาควบคุม หรือว่าจัดการกับพลังพวกนี้
อือหือ น่าสนใจมากครับ งั้นเอ่อภารกิจของเราใน Deep Dive ครั้งนี้ก็คือทำความเข้าใจการก่อกวนที่ว่าเนี่ยว่ามันเป็นยังไง แล้วก็วิธีป้องกันตามที่เอกสารบอก โดยเฉพาะเรื่องการใช้น้ำมนต์นะครับ มาดูกันว่าภูมิปัญญาตรงนี้เขาว่ายังไงบ้าง เริ่มที่รูปแบบการก่อกวนก่อนเลยเอ่อในเอกสารนี่ชี้ให้เห็นภาพหลักๆ เลยคือ หนึ่ง เข้าสิงสู่คนในพิธี
ค่ะ
ทำเอาวุ่นวายไปหมดเลย กับอีกแบบคือทำให้พิธีเสียหายโดยตรงเลย เช่นของพัง บรรยากาศเสียอะไรแบบนี้
อืม ผลกระทบมันถือว่าร้ายแรงนะคะ เพราะว่ามันไปทำลายความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สมาธิของผู้ร่วมพิธี ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลย พอไม่มีสมาธิไม่มีบรรยากาศที่เหมาะสม พิธีก็อาจจะล้มเหลวไปเลยไม่สำเร็จตามเป้าหมาย แล้วที่สำคัญนะคะ คืออาจจะเกิดอันตรายกับคนที่อยู่ในพิธีได้ด้วย แล้วมันก็บ่อนทำลายเอ่อความเชื่อ ความศรัทธา ซึ่งเอกสารเน้นมากๆว่าเป็นรากฐานเลย
ครับครับ แล้วความเชื่อความศรัทธานี้มันสำคัญยังไงนะครับ ในมุมของเอกสาร มันส่งผลต่อพลังป้องกันโดยตรงเลยเหรอครับ
คือเอกสารชี้ว่าความเชื่อมั่นศรัทธาเนี่ยมันเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนค่ะ พอคนมีศรัทธาเนี่ยพิธีมันก็จะมีพลังมากขึ้น แล้วพอยิ่งพิธีได้ผลศรัทธาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ถ้ามาดูเรื่องการป้องกันนะคะ หลักการพื้นฐานเลยเนี่ย เอกสารจะพูดถึงการสร้างและรักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือ sacred space
อืม เหมือนกั้นเขต
ใช่ค่ะ เหมือนการการกั้นอาณาเขต ป้องกันพลังงานที่ไม่ดีเข้ามา แล้วก็ยังเน้นการควบคุมพลังลึกลับต่างๆ เพื่อต้านทานอิทธิพลที่ไม่ดีด้วยค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าพลังป้องกันเนี่ยไม่ได้มาจากข้างนอกอย่างเดียว แต่ข้างในตัวผู้ประกอบพิธีเองก็สำคัญมาก เอกสารเน้นเรื่องความบริสุทธิ์ กายวาจาใจ แล้วก็สมาธิ
ใช่เลยค่ะ
แม้จะไม่ได้บอกตรงๆนะครับว่า เพชรพยาธรจะเลือกเล่นงานคนที่แบบว่าไม่ดี แต่คุณสมบัติที่สะท้อนจากบทสวด อย่างกรณียเมตตาสูตรเนี่ย พวกความซื่อตรงอ่อนน้อมมีเมตตา มันก็เหมือนสร้างเกราะป้องกันจากข้างในให้แข็งแรงขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเกราะป้องกันภายใน
ทีนี้มาถึงเครื่องมือหลักที่เอกสารเน้นมากๆเลย ก็คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ น้ำมนต์
ครับ แล้วก็ต้องใช้คู่กับบทสวดสำคัญสองบท คือ เมตัญจะสัพพะโลกัสมิง หรือกรณียเมตสูตร กับอีกบทคือ บทธรณีสารน้อย
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ คือการทำงานร่วมกันของสองบทนี้เอ่อบทกรณียเมตตสูตรเนี่ย ตามเอกสารคือการแผ่เมตตาออกไป แผ่ความปรารถนาดีแบบไม่มีขอบเขตเลยนะคะ มันเหมือนสร้างสนามพลังบวกขึ้นมา ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ผลักพลังงานลบออกไป
อ๋อ เหมือนเปิดไฟไล่ความมืด
ใช่ค่ะ เป็นการป้องกันเชิงรุกแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนบทธรณีสารน้อยเนี่ยคำว่าธรณีสาร มันก็แปลตรงๆเลยว่าสิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีทั้งหลาย บทนี้ก็เลยจะมุ่งไปที่การเอ่อชำระล้าง ปัดเป่าพลังงานลบออกไปโดยตรงเลย เป็นการทำความสะอาดเชิงรับ
โห พอใช้คู่กันนี่เหมือนได้ระบบป้องกันที่ครบเลยนะครับ มีทั้งเกราะพลังเมตตาป้องกัน กับมีพลังชำระล้างสิ่งไม่ดีโดยตรงด้วยธรณีสารน้อย
ใช่ค่ะมันเลยเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์ ทั้งสร้างเกราะ แล้วก็กำจัดสิ่งไม่ดีไปพร้อมกัน
แล้วขั้นตอนการทำการใช้นี่แหละครับ เอกสารก็มีบอกไว้คร่าวๆเหมือนกัน เริ่มจากเตรียมของก่อน ภาชนะสะอาด น้ำสะอาด เครื่องบูชาสถานที่ต้องสงบ
ใช่ค่ะ แล้วลำดับการสวดที่ระบุไว้นะคะ ก็คือตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วก็สวดกรณียเมตตาสูตร ต่อด้วยบทธรณีสารน้อย คือสวดต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ต้องมีการภาวนา ตั้งสมาธิส่งพลังจิตลงไปในน้ำด้วย
อ๋อ ต้องส่งพลังจิตลงไปด้วย
ใช่ค่ะ ถือเป็นการสร้างพลังป้องกันที่ซ้อนกันหลายชั้นเลย
ส่วนวิธีใช้ก็คือเอาไปอาบรดใช่ไหมครับ ทั้งตัวเองของที่ใช้ในพิธี หรือแม้แต่ผู้ร่วมพิธีบางส่วน
ถูกต้องค่ะ เพื่อชำระล้างแล้วก็สร้างเกราะป้องกันไปในตัว
<laughs> ฟังดูคล้ายๆ แนวคิดเรื่องสุขอนามัยทางจิตวิญญาณ อะไรแบบนั้นเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการดูแลในมิติทางจิตวิญญาณ แล้วนอกจากน้ำมนต์นะคะ เอกสารก็ยังชี้ไปที่ข้อปฏิบัติอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการรักษาศีล การทำสมาธิของผู้ประกอบพิธีเอง อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับคุณสมบัติของหมอธรรมที่ต้องมีคุณธรรมนำ และแน่นอนค่ะก็คือเรื่องความเชื่อมั่นและศรัทธาที่เราคุยกันไปตอนต้น
ครับ ที่ว่ายิ่งเชื่อมั่น ยิ่งมีพลัง
ใช่ค่ะ มันเสริมกัน
เอกสารยังพูดถึงมิติทางสังคมด้วยนิดหน่อยนะครับ เรื่องการรวมกลุ่มทำพิธี หรือพลังร่วมของชุมชนที่มีความเชื่อเดียวกัน อันนี้ก็ดูเหมือนจะช่วยเสริมพลังป้องกันได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ พลังร่วมของกลุ่มก็มีความสำคัญ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าการป้องกันตามภูมิปัญญาในเอกสารชุดนี้เนี่ย เป็นระบบที่ เอ่อมันผสมผสานกันอย่างน่าสนใจมาก มีทั้งความเข้าใจในโลกลึกลับ การใช้เครื่องมือภายนอกอย่างน้ำมนต์บทสวด ควบคู่ไปกับการฝึกฝนพลังภายในตัวเอง ทั้งเมตตา สมาธิ ศีล แล้วก็ศรัทธาของผู้ปฏิบัติเองด้วยค่ะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างในยุคนี้ แม้โลกจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ แต่ภูมิปัญญาแบบนี้ก็ดูเหมือนจะยังมีความหมายอยู่ เอกสารก็ชี้ว่ามันยังทำหน้าที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณบางอย่าง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ท้องถิ่นที่น่าศึกษา ก็น่าคิดต่อนะครับว่าความเชื่อดั้งเดิมแบบนี้กับโลกสมัยใหม่ มันจะอยู่ร่วมกันยังไง แล้วการที่เราเปิดใจทำความเข้าใจโลกทัศน์ที่หลากหลายแบบนี้ มันมีคุณค่าแค่ไหนในโลกยุคปัจจุบันที่เราอยู่กัน